ครับมูลนิธิเป่าเต็กตึงนะครับ ก็แจกของในยุค New Normal นะครับจำกัดจำนวนคนนะครับ แจกเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ จำนวนจำกัดนะครับ ก็ มีการคัดกรองจากอสมผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะครับ ผู้ใหญ่คณะสายแขกขนานกลางนะครับ สูงเนินบ้านฉันอยู่ที่มูลนิธิเต่าเต็กตึงนะครับ วันนี้ปีนี้งานทิ้งกระจาดก็ยังดำเนินอย่างเช่นทุกปีนะครับ แต่ด้วยยุคภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า การแจกของยุค New Normal นะครับ ก็ได้มีการลดจำนวนคนลงนะครับ แต่ว่าก็ดำเนินการเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับ พิธีการต่างๆ ในการ สวดหรือว่าการแจกของก็ดำเนินการตามปกตินะครับ
ในบ่เฮียงอีกกายพอ สางพอสางอ สางในโลกาโล วา สาง อสางในโลกา สีเทียเทีย โท เสียงอาอิงอาเอีย
คุณอนัญญานะครับมูลนิธิเต่าเต็กตึงนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่สายแขกขนานกลางนะครับ วันนี้ก็เป็นวันทิ้งกระจาดนะครับซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ ปีนี้ การจัด จะอยู่ในยุค New Normal เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เจ๊มีนโยบายไงไหมครับที่วางแผนไว้
คือจริงๆก็ได้ปิดไว้ไว้ว่าจะไม่แจก เพราะว่าก็ก็ก็โควิดอะนะเราก็กลัวเขาเขาก็กลัวเรา แต่ทีนี้เออเราต้องมีพิธีไหว้ตามธรรมเนียมอยู่แล้วพอทีนี้เออคนที่เขาทำบุญน่ะเขาเคยทำแล้วก็แบบเหมือนเขาก็อยากจะทำอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมากน้อยเขาก็ขอให้เหมือนคือความคิดเดียวกันก็คือมากน้อยก็ขอให้ให้ได้ทำตามประเพณีคือมีไหว้
ครับ ครับ ครับผม
มีไหว้สัมภเวสีอะไรเงี้ยวิญญาณไร้ญาติ
ครับผม
เสร็จแล้วของที่ไหว้เราก็จะมาแจกผู้ยากไร้
ครับ
ทีนี้ก็คือก็เลยมาจัดแจกเท่าที่มีแค่นั้นแต่จัดแจกแบบ new normal คือเว้นระยะห่างเราก็จะมีผู้ใหญ่บ้านมีอส
ครับผม อสม
อสมมาตรวจคัดกรองอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ตั้งแต่เช้าแล้วคัดกรองแม้กระทั่งคนของเรา
ครับ
อ่านะคะ จะเห็นได้เรามีเจลแอลกอฮอล์เดี๋ยวให้ไปถ่ายดู
ครับผม
นะคะ ส่วนทางเนี้ยที่คนที่เข้ามาเนี่ย เราก็สงสารนะนะเพราะทั้งทั้งที่เขาบอกว่าเราบอกว่าไม่ได้ยังไม่ได้แจกเราแต่เขาก็มารอก็เลยต้อง ก็ต้องเชิญเข้ามาแล้วก็
เราก็จัดเว้นระยะห่างยัง
ทำให้ เว้นระยะห่างให้อย่างเงี้ยค่ะเคยเคยทำแล้วก็
ครับผม
ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ค่ะเพราะจิตเพราะเราจิตคนอะไรอ่ะผู้ใหญ่ใจดีเยอะ
ครับผม ครับมูลนิธิเราเนี่ยก็มันก็ร้อยกว่าปีแล้วเนาะ
เป็นร้อยปีแล้วค่ะ
สมัยรถไฟมาแล้วนะใช่ครับ
แล้ว ใช่ค่ะตั้งแต่สมัยก่อนที่เป็นหญ้าเป็นอะไรเลยเป็นเล็กๆตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไม้อย่างเดียวเลยเป็นป่าเลยอะไร
อันนี้ถือว่าเป็นของบรรพบุรุษเรา
ใช่ค่ะเป็นของบรรพบุรุษทางญาติญาติของสามี
อ๋อครับผม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจ้าของเนี่ยก็เสียไปแล้วก็เจ้าของนี่ตอนนี้อายุร้อยกว่าแล้วมั้งอะไรเงี้ยเสียไปตั้งนานแล้วค่ะแล้วก็จะมีเป็นรุ่นลูกแต่รุ่นลูกนี่เขาจะมีโรงเจอยู่ที่ซังฮี
ครับ ครับผม
ที่กรุงเทพอะค่ะ
แต่เราก็ยัง
ทีนี้แต่ทีนี้เราก็เป็นลูกศิษย์แล้วก็ มาเห็นโรงเจเขาอายุเยอะแล้วอ่ะแล้วเขาก็แจกแค่นิดหน่อยตั้งแต่เริ่มแรกแรกเลยยี่สิบกว่าปีแล้วที่แจกมาเกือบสามสิบปีแล้วมั้ง
ครับ ครับผม
แจกตั้งแต่ เอ่อข้าวร้อยกว่าจนถึงเนี่ยพันกว่าแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าพอถึงเวลาแล้วคนมารับกันเราเราก็เลยแจกให้ครบอะค่ะ
ครับ ครับผม
เติมกันตลอดทุกปี
ครับ ปีนี้ก็เป็นเราต่อสู้ภาวะวิกฤตด้วยกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ก็ประมาณอย่างนั้นก็คือไม่ทำก็ไม่รู้จะคือมันใจมันก็ไม่ค่อยสบาย
<laughs> ครับผมเคยทำ
ก็ก็คิดคิดอะนอนคิดตลอดนะคะไม่ใจไม่ทำก็ไม่ได้เพราะเคยทำอยู่
ครับ แต่เขาก็ร่วมมือให้ครับ มีคัดกรองมีเว้นระยะห่างจำนวนจำกัดจำนวนคนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะเราก็ต้องทำปฏิบัติตามทางหน่วยงานรัฐบาลเหมือนกันเพราะเราก็เข้าใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้ ครับ ทางผู้ใหญ่เราประชาสัมพันธ์นิดๆหน่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับประชาสัมพันธ์ให้ออกให้ให้ผู้ที่ว่ามีผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้ออกมารับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราก็รับแบบมีการคัดกรองมีการเอ่อเตรียมพร้อมครับ
ครับ ครับผมขอบขอบคุณมากนะครับ
เข้ามา
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ